มาแล้ทุกคนเน,นมาทั้งนองนยังเป็นทุกคนนี่นี่ถือถือท,ท้องือถืทททอท้องอถือท้องตอง ああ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 คือ้าวอ้อ้คือว hey ่ทื่เลยมิตกนี <h> <h ่โอ้โแหงคักคักอยู <h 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 ่บ้านี <h <h ้ ๆๆับทักทายสบายดีสวัสไไดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสู้ทุกคนวันนี้กับมาต่อคลิปที่ช่องทุกคนไปหาลัดญิงรอบแรงกับปลาหัวไทยคนอยังงญิงนกทุกคนยิงยังไม่ถือทุกคนหรือว่าถือแล้วแต่ไม่ตกว่าส <c oughs> มีลงไลม

สามตัวพอพ้นย้อนนี่เลยพอยิงอยกกตัวคนน่เน่แน่เ,นเอาคือว่าตกเอาถือปี่เอะนะเออถึบชิวประมาณชิวนี่แหละกับบรรยากาศอยู่บนผู้ว่าบรรยากาศาค่กัดีทุกคน บรรยากาศยามแดงๆทั้งนี้เิดแดดท้งนี้เบิดคือฝนจะตกนี <m> ่ <m> อากาศเป็นเหลวไปไปไปเฮาก็มาจอดรถไว้อยู่นี่ทุกคนหากระต่ายยาอุดงแล้วขี่เฮามาทางจอดอยู่นี่ Màu thầy luôn phải còn này, Điều nhang phải tầm lang Mã này là mình kính เต็มเลยนี่นี่ก็แม่น ห็นหอยมันกินกินป่โอ้ลงไปนี่กับแมนโฮยทุกคนเสียงน้ำตกโอเสียงอ่าอ่าอ่าอย่งไปเดี๋ยวไปห้าบอลน,นั่งก่อนทุกคน 顶，慢慢顶。 เี็บร้อยแล้วทุกคนก็โอ้ยมีถ่ายมีทันนี่นี่ถือถือท้องเรอะถือท้องเลยม้ถือท้องโอ้โหต้องถือคือว่ามันแล่นลงมันยังไม่ตายเลย น,นี่นี่ก็นเดี๋ยวไปเดไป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 มาแล้วมาแล้วไปไปไปทางไปนำ้ำโต เขาเนี่เหาท้องตัวนี้ซ้ำตัวเล็กใหญ่ซ้ำแม่ความจะมาเพิ่งเนี่ยนะจะมาวัดก้นก้นจอดได้แม่แล้วแต่ข้อวาอันนั้นพ่ขอขี้ขากรนเลยเยื่อมาอีทุกคนมามาอีลีเลยเนี่โตโตกะประมาณซ้ำซ้ำัำวเก่าเลยเนี่เดี๋ยวเหานั่งอยู่อีทางมันเข้ามาอีทุกคน ก็ยือคั่มเลยงีบสมอยอยู่้านนี้ยงีบเลย มานี่ก็มืดเลยทุกคนมีเล่นกระห้อเฮาเลยมองผู้ไทยเพิ่งยื่อมือเลยทุกคนไปเดี๋ยวเฮาอ้อมือกันไปหมวมามาที่นี่ก็ลายมือเฮากันอยู่ทุกคนมานั่งแบบว่างประมาณห้าโมงกะได้ยิงแล้วทุกคนไปเดี๋ยวอ้อมือก่อน นี่หอยมันกินกินมะเมอเนี่ะมาอันนี้แตู้เขามาปางมันไม่แมนทุกคนนี่อ้ยกินมะเมอเลยเต็มไปหมดเลยแถวนี้พี่พี่อ๋อต้อนี่ก็แมนด้นยไง ขึ้นกาแล้วไอกกกับตัวนี้รดกกมันคือมันนี่ก็จะลงไปนี่ก็จะแม่มนลงไปนี่ก็เป็นห้อยทุกคนคนและทางเขายืนไปพวก nữ lưỡi Vậy, liều nhà hơn 10 con thôi con Đây Có mà hoạt lột là bạn này Ô mười lại bạn này để khỏi ra chứ tháng rồi Hãy subscribe cho lên Ghiền nhưng... กี่นี่ได้ยินเสียงโดดทุกคนโดดอยู่นะคว้านแลนไปพวกจากเปอร์พอดีพอดีเสารุ่มเสาร่านะ ทังนี่แหละตัว,วเอาไปชุดก่อนห้ามผูกนะนี่ทุกคนนี่ห้ามผูตัวนี้นะห้ามมันไม่ได้ทางลงไปนั่นนี่ผูนกนะอกจจะเป็นทางอีกหนึ่งไปขึ้นเนื้อเพิ่งจะเป็นดินเวทนะคนะน่ะมันจะเห็นเนาะผาลมกังหันลมผาลมผหลมอยู่ทางนี้ก็เป็นทางมือ มาผู้ใดกำลังเอารถออกมากำลังไปเดี๋ยวมือก่อนแบนี้นี่อยู่ฝูชุ่งปนี้กะยังได้ลอทุกคนลอรถไทยนะเบิ่งผีมีธรรมดาเพื่อนนี่สี่ตีนไม่ได้ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นคู่หนึ่งอันนี้ก็จะเป็นคู่หนึ่งโดยเฉพาะอันไม้ตัวพินี้กะ รำห้าเซนทุกคนเบิ้งอันนี้กะมันมีคืออันรถไทยหอไซผู้ยูนในบ้านให้ทุกคนตัวนี้นะมันได้สี่รอบนอ็อตนี้ก็จะแม่นนอ็อตประมาณเสียว่าสาวป่ายเลยนี่นอนตัวนี้สี่ตีนคนเพอร์มีเ้อเพอร์กันแก่ไม่ทุกคน นี่โดยเฉพาะอันนี้กะมดพ่อแม่มดพ่อแม่เล็กทุกคนนี่เบิ้งน,อน็อตนี่อันนี้ก็จะเป็นมดพ่อแม่แผ่นเล็ก,กน,นะคันอาจจะเป็นรถไทยนี่ประมาณบางคันนี่ก็ได้เลยทุกคนอเอาใจเป็นมาเลยไปแล้วกลเอากำมือก่อนมันี